เอาไว้ทำไมเกาะเริ่มต้นโจรสลัดบ้านมันหาย นายบ้านมันหายไปไหน
นาย
แลก
บ้านตรงนี้หายไปไหน
เอาเว้ยเหมือนมันไม่ได้หายนี่หว่า ใช่ไหมเมื่อกี้เขาเข้ามาไม่ได้ เราไม่รู้
ตามมา
นี่นายเดินมา ฮึบติดเอา <laughs> แล้วทำไมผมไม่มีบ้านวะ
อ้าว
อย่างจี้เอาเฮ้ย บ้านโอ้โหบ้านหายของทหารเรือก็หาย แต่ว่าบ้านเกาะกลางอยู่ครบ
เจ้าเป็นผู้เล่นใหม่เหรอ
ใช่
ข้าคือตอบุตรแห่งโอดิน
ว้าวเดี๋ยวเราสุ่มผลให้ ให้เขาเวลยี่สิบ
พอเจ้าเวลยี่สิบข้าจะสุ่มผลให้
ฮึบไปละ ตอนนี้เขาลังไปเกาะลิง ฮึบขึ้นเรือใคร เอาเขาพาเขาพากลับ มาเอาอ้าวเพื่อนกันเหรอ <laughs> มาเอาเขาไปแล้ว มาเอาแล้วไปไหนเนี่ย เขาไม่เอาอ่ะเธอแป๊บ มาที่เกาะเดิมก็เจอกันเกาะลิงก็ได้เนี่ย เค อ้าว <laughs> เค จนจะถึงเกาะลิงอะ เลี้ยวกลับแล้วไปแล้วนะ
หายตัว
อ้าวเฮ้ยเอาเรือเขาด้วย <laughs> ไปแล้วนะ
จบเลย
ไปไหน
ไปเวลให้ถึงยี่สิบ
เคครับ อ้าวจะไปโลกสองซะละ ไปเกาะลิงตอนแรกนายก็จะไปไม่ใช่หรอ ไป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  <laughs> ทำไมเดินเล่น อุ้ยทำไมเบอร์รี่เกิดเยอะ นี่ เบอร์รี่
ฟาร์มเกาะลิง
หลงทาง
หลงทางยังพอหาเจอแต่ถ้าหลงเธอจะหาทางเจอไหม
อ้าวไปละ ไม่สนใจเราเล่นมุก
เฮ้ยเดอะฮัก สุ่มผลให้หน่อยครับพอดีข้ามีคนที่จะสุ่มให้แล้วอะนะโทษเท
เค Lightning จะมาในอีกสองนาที โลกหนึ่งนี่มันได้โทเค็นเยอะปะ อุ้ย Lightning มาแล้ว ก่อนลิงก็มี ไปไปไป อุ้ยได้ยี่สิบห้าเว้ยก็ถือว่าได้อยู่นะเนี่ย อุ้ยก่อบาร์กี้ก็มี เราก็ฟาร์มโทเค็นเล่นๆไป รอเพื่อนเราฟาร์ม ดูว่าสายฟ้ามันผ่าตรงไหน เราก็จัดการมอนตรงนั้น ปุ๊บสายฟ้าผ่าตัวนี้เราก็ตีตัวนี้ โอเคเรากลับไปดูเพื่อนแป๊บ เวลถึงไหนละ เอาไว้ทำไมเพื่อนมาอยู่ก่อนนี้
ไม่ฟาร์มเวลแล้วหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไร
เขายังเวลเอ่อสิบหก ฟาร์มเลเวลครับ อ้าว นี่คือการฟาร์มเลเวลของเขาเหรอ
ฟาร์มเวลต้องไปก่อนลิง
ทำไม map ผมมันไม่ค่อยโหลดอะไรเลยเนี่ย สะพานก็หาย มาเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยเนี่ยยิงลิงปุ๊บปุ๊บ สิบเก้าแล้วเพื่อนอีกเวลเดียว ทำไมเหมือนเขาไม่ได้รับ quest
รับ quest ยัง
เอาเฮ้ยอย่ามัวแต่พิมพ์ รับแล้วครับ
ยี่สิบได้สักทีนะ เดี๋ยวข้าจะสุ่มผลให้
นี่สุ่มแบบ summer ด้วย
เป็นตอบุตรแห่งโอดินแล้วจะได้ผลที่
เออ โอ้ โอ้โหมันสไลด์ไป diamond เอาไปเลยเพื่อน ปึ๊บ เฮ้ยมีคนมามีคนเหลี่ยมโอเคเรียบร้อย ง่ำ เอาเฮ้ยแกฆ่าเขาทำไม
แก
แต่เขาก็กินทันอยู่เพราะว่าถ้ากดกินไปแล้วมันก็จะได้เลย นี่ช็อตช็อตช็อต ฉันจะช็อตแกจนกว่าจะตาย นี่นี่ฉันจะช็อตแกจนกว่าจะตาย แย่
ข้าจัดการให้ละ
ขอบคุณครับที่ให้ผม เอาไว้เปิดทำไม เฮ้ยไม่จบเหรอมาเด้ <laughs> ช็อตช็อต เฮ้ยสแปมกับสแปม ช็อตช็อตช็อต infinity ช็อตอะรู้จักปะ <laughs> infinity ช็อต จึงชื่อกระตุกกระตุก กระตุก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  <laughs> เฮ้ยมันก็ฮาดีเหมือนกันนะฮะ ไปไหนเพื่อน อ้าว เมื่อกี้มือ electric ไปโดน
ไงเดอะฮัก
ใช้ผลสายฟ้าด้วย แต่ว่าเราเจอ The Hulk บ่อยยังเนี่ยอวตารเนี่ย
ไงฮัก
พี่
ว่าไงเขียว
เอาไอ้นี่ก็เขียวอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้ทุกคนจะกลายเป็น The Hulk พี่เป็นคนดัง
ไม่ใช่ข้าเป็นเทพ
เค
ข้าคือตอเทพเจ้าสายฟ้าบอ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 พิมพ์อะไรเนี่ย
ผมก็เป็นทำไมไม่มีลูกแก้ว
ไหนลูกแก้วเจ้า
อ๋ออันนี้โชว์
พี่ kaitoon บะครับ
ทำไมพวกนี้รู้มาก
ข้าตอบุตรแห่งโอดิน เจ้าคือใครเอา
หายไปไหนละ เจ้านกขอผลขอผลหน่อย
ไม่มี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 
โอเค
มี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 ก็ผมคือเทพเจ้าทั่วไป เทพเจ้านก
เทพเจ้าทั่วไปคืออะไร
ขอรับจิ๊บจิ๊บผมไม่ใช่ลูกเจี๊ยบ
นกก็จิบจิบได้โอ้ นกร้องไงอ่ะขอ please <laughs> เดี๋ยว มีผลไฟอยู่แล้วนะ กลายเป็นนกอีกคน
ไงเจ้านก
เอาเฮ้ยเขามีลูกแก้วแล้ว ทำไมตอนแรกเราไม่เห็น ตีแชงเหรอ นี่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 โอ้โห คอมโบจนทะลุ ปึ๊บนี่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 
ขอรับท่าน
เราไม่ได้เรียกนายเราเรียกนกอีกคน
ทอข้าเรียกนกอีกคน
จะไปไหนวะน่ะ ยืนคุยกันเฉยๆดิ นู่นเนี่ยข้าเรียกนกตัวนี้
อ๋อไม่รีบนอนพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเหรอ
ไปไหนอีกละ ตอนนี้แก๊งนกกำลังเอ่อกินปลาอยู่ สองคู่หูนกกำลังกินปลา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนปลาสับ ตายหนึ่ง เออ
ไม่รีบนอนพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเหรอต้องนาฬิกาปลุกไว้แล้วครับไม่ได้ต้องรีบนอน
ถึงเราจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วอ่ะเราก็ต้องนอนดิเพื่อสุขภาพไง เราต้องแบบเก็บชั่วโมงการนอนให้ครบ
ตลาดผมขอขาดคำสั่งครับ
กับผม
กับผม
เฮ้ย
งั้นก็ลาก่อนนะ
เฮ้ย จะรีบไปไหน โอ้โห เราสูงไปเย้ เอาไปกิน
ตุ่ม
บอกเลยว่า skill อย่างกว้าง
อ๋อ นะ
ชุดเท่จัด
ข้าต่อเทพเจ้าสายฟ้า
ใช่ละ
ใช่ เฮ้ยพวกดูนี่นะ
เดี๋ยวโชว์ ความเป็นเทพเจ้า นี่ เลเวลเท่าไหร่ละ
ตัน
เป็นไงปกติเราหลอกคนอื่นว่าเวลน้อยอันนี้เราหลอกคนอื่นว่าเราเวลตัน อ๋อ
การจะเป็นเทพมันต้องเวลเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
โอเค
คนดังปะเนี่ย
ก็พอตัวมีคนรู้จักข้าเยอะ
ช่อง
ตืดตืดตืด
อ้าวไม่ให้พิมพ์ว่ะ ตืดอะไรเหรอ
ข้าเป็นบุตรของโอดิน
เฮ เก อ๋อ
เกี่ยวอะไรกับเก
อ๋อเปล่า
เกเฮ้ยเค
มันเก
เจ้าทำไรข้า
ดูนี่นะ ดูนี่นะ ไปไหนแล้ว เทพเจ้าสายฟ้า
ตุ่ม แตกหนึ่ง
ตายตายละ ยังคิดจะสู้อีกเหรอเนี่ย
ยังคิดจะสู้งั้นเหรอ
ไม่อ่ะ
เค เจ้าคิดถูกแล้ว
ทำไมยังมาจับ พาเล่นคิดอะไรถูก
ที่ไม่สู้กับข้า
ทำไม
ก็โดนไปรอบนึงแล้วนี่ยังไม่รู้อีกเหรอมนุษย์สู้กับเทพไม่ได้
ตีไม่เข้าเลย
ก็บอกอยู่
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับต่อด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ลาไปก่อน
หลอกเหรอ